นี่มันหน้าร้อนหรือหน้าหนาวจ้ะเนี่ย <laughs> มีเสียงวัวด้วยนะ นี่บ้านพิมเองค่ะที่ศรีสะเกษ พาลูกๆมาส่งนะคะ ด้วยรถไฟ <laughs> วันนี้พิมจะกลับด้วยรถไฟนะคะ รอบบ่ายสามกว่าๆคือแบบหนาวมากค่ะ นี่แบบว่า ปลายปลายมีนาแล้วปกติเนี่ยมันจะต้องร้อนมาก เพราะมันจะเข้าสงกรานต์แล้วนะ สงกรานต์คือเดือนที่ร้อนที่สุดของเมืองไทยขอบอก แต่นี่คือแบบร้อนร้อนแบบ แต่เอ้ยไม่ใช่ค่ะ แต่นี่คือแบบว่าหนาวสุดๆ <laughs> แต่ก็ชอบนะคะ คือแบบอากาศแบบเย็นดีมากเลย ก็ปีนี้นะคะรู้สึกว่าอ๋อนี่กระเจี๊ยบนะคะ หน้าบ้านพอดี คุณยายนะคะ คุณยายเขาทำกระเจี๊ยบขายปลูกกระเจี๊ยบแล้วก็ตากกระเจี๊ยบขายเป็นรายได้เสริมนะคะ ดีไหมล่ะเห็นไหมเมื่อกี้ลูกขนุนหน้าบ้านโตเลย นี่มีตะไคร้ด้วยคุณยายเขาปลูก นี่คุณยายเขาปลูกเต็มเลยนะคะปลูกไว้ขายก็ บรรยากาศช่วงนี้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคือมันแบบไม่แห้งไม่แล้งเหมือนแบบไม่ร้อนเหมือนปีที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็อากาศมันแปรปรวนพอสมควรเนาะมันหนาวแบบหนาวสุดๆ <laughs> คือแบบเย็นสุดๆ ไม่ใช่หนาวสุดๆ เย็นสุดๆ นี่ก็มีขนุนที่บ้านเองค่ะ ก็มีสวนครัวนะน้องสาวกับน้องเขยแล้วก็พ่อกับแม่นะคะ ดูแลนู้นมีผักอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะ ผักอะไรนะผักชี น้องปลูกเนี่ยแล้วก็มีสวนอยู่ตรงนู้นนะ น้องแบบน้องสาวมาเป็นครูที่บ้านนะคะ แล้วก็น้องเขยเกษียณก็มาช่วย กันปลูกนะคะแบบว่าโอ้โหก็อุดมสมบูรณ์งอกงามอาหารการกินเพียบนะคะ เมื่อกี้ก็ผักกินข้าวก็ผักปลอดสารพิษ <laughs> เต็มโต๊ะเลย สุดยอด นี่มะนาวของคุณยายนะคะนี่มะนาวของคุณยายนี่เป็นน้องสาวคุณยายแกปลูกไว้ เต็มเลยโอ้โห ขอบอกเลยค่ะ อากาศดีมาก อันนี้ยังพิมพ์ยังไม่ได้อาบน้ำนะมันจะหน้าสดเกินเดี๋ยวจะตกใจ แต่จริงๆก็ไม่ต่างกันมากหรอก <laughs> นี่เดี๋ยวจะไป เมื่อกี้กินกาแฟไปกับขนมปัง แล้วก็ข้าวยังไม่ได้กิน เดี๋ยวกินพร้อมลูกนะคะ วันนี้เขามีกีฬาสีที่โรงเรียนประจำหมู่บ้าน เป็นไง สภาพอากาศศรีสะเกษนี่ไง หน้าพิมพ์ก็หน้าสดๆ <laughs> ชุดนอน ยังไม่ได้อาบน้ำก็แบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ เตรียมตัวก็อาจจะไปดู เดี๋ยวดูก่อนว่าลูกจะพาลูกๆไปดูเด็กน้อยเขาแข่งกีฬาสีกันไหม แต่ว่าถ้าไปก็ไปไม่ไปก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับกรุงเทพนู่นประมาณบ่ายสองนะคะ ก็เดี๋ยวออกจากบ้าน โอเค เดี๋ยวเจอกัน
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you.